สวัสดีครับ พบกับน้าต้นตีเอากล้ามนะครับ วันนี้ มาเช็คหมายที่น้ำก่ำธาตุพนมนะครับ มากับ
โทรศัพท์เจ้ากับกุญแจรถอยู่ในกระเป๋า
ทีมงานครับ ควายตกปลาครับผม น้าอาม แล้วก็น้าโดงครับ ตอนนี้กำลังขนสัมภาระอยู่นะครับ
เกือบไม่ได้มา
เดี๋ยวรอชมผลงานนะครับ นี่ก็ลงเรือเรียบร้อยนะครับ ก็รอชมผลงานนะครับ ตอนนี้ได้ไตมาจากในเมืองครับ เมืองสกล
ฮะ
ตัวบัวอะไร ไงโอ้รุด
เอ้ย ฮะ
มาแล้วครับ โอ้โห มาแล้วครับ
โอ้โหตีไม่เดียวเรียบร้อยเลย
อ๋อเขาลองคีโมแล้วตี
โอ้ครับโอโดงครับ
เอาลองคีโมเลยตีไม้เดียว
ได้มาแล้วครับ
ไม่เดียวได้เลย
ไม้เดียวครับผม
เขาลองคีโมเลย
โอโดง ประมาณไซส์5ครับ ไซส์3ไซส์3
5 ขีด
สามขีด
3 ขีด โอ้หลุดแล้วครับ โปโดงครับ
กินแบบเงียบ ถึงว่าขีด ไม่น่าถึงนะ
สามครับสามไซส์ 3
น้ำแห้งเลยปลาคอ แล้วปลาคอทำนี่เสียโอ้อยู่ตลาดขาย60เด้
มาดูเลยทุกเรื่องราคา
โอ้มาดูสิค่อยปีนนะอยู่
จิบจิบจิบ
นี่ข้างขวานะ นี่
โอ้ยจิบ
ไปนี่นาฬิกาของคุณซ้ายซ้าย ซ้ายมือประมาณ มันอยู่
มันมาเป็นคู่แพ็คคู่หรอวะ
3-4 ที เบิ้ม
รออยู่
จะไปจามกดซื้อเบิ้ม
อุ้ย
มันตามมันตามมันตาม
เต็มกราฟเต็มกราฟ้
โอ ยเต็มกราฟ
กัดงามเนี้ย
กัดดังเลยนะ
แม่กระดังเลยวะ แม่กำเดาได้นะกระดัง
หลุดนะครับโอ้โห
กัดแบบว่าความหมาย
กัดไม่ได้ตั้งใจด้วยนะครับ
มันมีไซส์อยู่เพราะว่ามันเป็นปลารุดไง
เอาปลาดุกมันใหญ่เสมอ
พลาดพลาด
อยู่ไหม
โอ้ยพลาดก่อนกำลังสิซับต่อ
ทำไงนะต้นปลาจูน
ปลาจูนมันตรงไหนอะ
เดี๋ยวละ เส้นนั้นละแถวเหยื่อตกนี่แหละมันกัด
บริเข่า
โอ้โห
ทุกเกี่ยวจะปากตาเลย วัดตา
วางดีกว่า
ตกเรือได้เสียงตัวไม่ใช่เสียงปลากัดนะครับ
เสียงคนตกน้ำ
เสียงตกเรือนะครับ
ไม่เอาแล้วเอาแล้ว
ครับ มองกาด
ส่งกลืน ยาวรถ
อยู่ครับ
ไม่ต่างกันเลยใช้ สามมาอีกแล้ว
ใส่สามมาอีกแล้วครับนาโดงครับ
สวิงสวิงสวิงไหมสวิงไหม โอ้โหเรือจนไหลนะครับโอ้โหในวันนี้
โอ้โห
เรือจนไหลนะครับ
เอาละครับ
ใหญ่กว่านิดนึง
โอ้โห มีไซส์หน่อยครับตัวนี้
ปลาผม
<laughs> โอ
ปลาจูนไม่ได้ทั้งนั้นเลยเราคนเราโอ้โห
้ โห
แต่น่าจะมีอีกทีเลยทีเลยมันฝูงเดียวกันนั่นแหละ
ปลาผม
เดี๋ยวดูคลิป โปโด่งนะครับ
นี่ครับ
ไซส์ตัวนี้5 ขีดครับ ไซส์5 ขีดครับ
ไปเกือบถึงโลแล้วเริ่มขยับขึ้นมาแล้วตัวหน้าต้องมี
เริ่มขยับไซส์แล้วครับเริ่มขยับไซส์แล้ว
ตัวหน้าต้องมีไซรูอ่ะ
จนกดสปูนปล่อยสายเลย
ปลามันมามันกลืนผู้ทันเนี่ยมันวัดแรก ผมมิด จับจำตัว เครื่องก็อยู่
เครื่องก็อยู่
เครื่องก็อยู่เรือหางเครื่องหางสั้นก็อยู่
บู
เหยื่อมันเหมือน
แสดงว่าเหยื่ออยู่ทางน้ำ
เหยื่อมันจะลอยอยู่เฉยๆแล้วเหยื่อนะ ตามเหรอ ตามบุโด ไม่เป็นคืน
บ่ ตาม
ไม่เป็นคืน
เป็นคลื่นตีบตรงบเครื่องรองมันนี้มันดันใส่นะนี่ ดันใส่ละ คือบกัดวะ
อะไรวะ
ปลามันไม่ได้มีตัวเดียวได้นะ
ตุ้ม
เกี่ยวกันอยู่
ไอ้งู
มีไซส์ ไซส์กว่า เฮ้ยปลาช่อน
ปลาคอ
ปลาช่อน
ปลาคอดำมาเลยหัวดำมาเลย
สวิงไหม ยัง
โหครับ
ไม่พายเรือเข้าไปอีกกูนี่
ตึงไว้ตึงไว้ครับตึงไว้โอ้โห เฮ้ยปลาชะโด
จะดูนะครับ
เนี่ย
ชะโดชะโดชะโด
เอาสวิงไหม
ข้างขึ้นเละๆวะ
หางลายเลย
ปลาช่อนดีกว่า
ปลาคอผมเอาปลาคอใหญ่
ชะโด
ดูอ่ะ
เสียเหยื่ออีกแล้วกู
ครับ โชว์กล้องหนะครับโปโดง
หมายมันต้องมีตัวสิวะไม่หมายโคตรสวยมันมีตัวได้ไงวะ
แบบนึงครับ
เหมือนมันจะมีอีกนะมันจับอัน
สวยงามครับตัวนี้
ไซเล็กอีกแล้วครับ
ใช้5ครับ5 ขีด
5 โลแล้วครับ
<laughs> 5 ขีดครับ
ใครมันได้ปลานะผู้อื่นเขาไม่ได้นำเด้
อ๋อครับ กินข้าวครับข้าวเที่ยงครับวันนี้
แซ่บ
แซ่บๆครับ
ข้าวเข้าบรรยากาศ
เมนูของเราก็ ซุปมะเขือครับ วุ้นคอเป็ด
เจ้าได้จับเด้อ
เป็นยังไง
ปากมือโอ้เลือดออกเลย
เอ้า
ปลาน้ำขาวหวานเนี่ย
ปลาโจรหลุดซะแล้วอุตส่าห์โชว์กล้อง
โจร ตกหน้าเรือแล้ว
โอ้ย
เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่
โอ้ยลืมเปิดกล้องจังหวะ
มันมีบ่งตีอยู่แต่ไม้ที่มันเคยเฮาเคยได้โตครับมันหกมันเลย มันจอกเนี่ยมันขึ้นนะ เด็กมันขึ้นเต็มเลย บ่ กัดลงสี่ตัวห้าตัว ตายอยู่แล้วปลาสูตรไอ้ปลาโดคำสองนี่เหมือนกัน ปลาโด บ่ใส่นอนยางยิงไม้นี่มันเป็นไม้นอนยาง นี่กว่า เดี๋ยวไม่ต้องว่างกันได้
สัญชาตญาณปลาโจรอีกแล้วคือเราทราบอยู่กันจะว่าแค่นี้ก่อน
ชวนบ่ทันเลยเมื่อกี้
พ่นไม่ทันละสิ
วนบ่ทันเลย สูบวะ
แต่มันกัดเบิ้ลอยู่นะออกมากัดเบิ้ลเลย
บายปัดเลย
เดี๋ยวคนวัน เอาแล้วครับปลาขึ้นเรือแล้วได้ขึ้นฝั่งแล้วเรา
โอ้ ขึ้นเรือ
โอ้ใครนี่ก็ปลาก็ไม่ได้กลับบ้าน
พุดจึงได้ละกูบัดเนี่ยกินคัก
เป็นเดียวตีลงก็ได้ครับผม
ดีทันเนาะ
หัวใจเหี่ยวก็เปื้อนพอดีนะวะ รอบนี้ละ
ดวงมีนะไหม คิปเปอร์ไหม
ไม่มีครับ
ไม่กล้าจับเลย กินซะเต็มคำเลย
เนี่ยเจอร้อย
เจอรอยกอไม่ทัน
อีกแล้ว
ตรงไหนวะเยย
แล้วเจอร้อย เดี๋ยวพาวัดได้เหยื่อยังอยู่บนใบบัวอยู่เลย เหยื่อที่ซ้ำอีกแล้วบอกเหยื่อก็ยังอยู่บนใบบัวอยู่
กาดเปิดเต็มที่เลยเมื่อกี้นี่ พอจะเอาจริงอ่ะ เป็นอย่างนี้ เราอะ เรียบร้อย
นี่นะ
เรียบร้อย
ก่อนนี้นะก่อนนี้นะ
โอ้ย
ยังรอเธออยู่
ยังรอผมอยู่ใช่ไหม
พอตีไปวันนี้กะเอ็นเข่าตะคูดเลยตกยังหน้า
คุณลุงรอผมบ้าง ตุ่ม นั่น
ว่าแล้ว
เข้าสูตรเลย
เสียเวียนตัก
กลายเป็นผมตีผู้เดียวเลยวันนี้
รอผมอยู่
นี่ ละไม้นี่ละ
ไปแล้ว
ตายเลยปัจจุบัน
ไปแล้ว มาท่าอะไรอีกบ้านี่ โอ้ เป็นโอกาสของต้นแล้วครับ จังหวะสายเข้านี่แหละครับ
อืม
กัดกบเหรอวะ
เฮ้ย
กินขาวๆเลยนะ
แบบมันกระโดดกิ๊บกบเวลามันกัดเหยื่อ
เหรอ ว่า
นีละดองนีละ
อ่า ว่า
อะไรนะ
เออเออ
ช่วงดอกนี้
อ่าโอเค
ฮึบมันหลอนกลับมาอีกนะเมื่อกี้
วนเนี่ย
เออวนอยู่นั่นนะ
ตาก้อน ทุกอย่างและตีมันตัวน้อยกันเลย นั่นดิ
เป็นของก้นแล้ว เย้ กลับบ้านได้
เป็นน้ำเปิดเบียร์นี่บ่
กลับบ้านได้
เข้ากันอยู่นี่
มาตรฐานครับ
ตัวนี้ทางแปลวยังไง
ตัวนี้ครับดูครับเข้าแบบฟาวๆเลยนะครับ
เอารอดตายสิที่
รอดตายแล้วก็เป็นโรคด้วยนะครับตรงนี้
เรื่องบทแกะอีก
ทางมาโดนนี่เพียอะไรมาใช้มาตรฐาน
ใส่มาตรฐานครับใส่มาตรฐาน
เกี่ยวคางนี่นับอยู่บ่ป่าป่า
นับให้แน่ว่ากันเลย
ตัวแรก ตัวแรกก็เกี่ยวเหงือกว่าแม่นไอตัวอันหกคอนะ น้องตูมเนาะพอได้ลุ้น
มันดีแต่มันบุญอยู่นะมันอยู่ของเก่า
อ้าวหลุดพอดีจ้ะ โอเคจ้า
โอ้ย พี่แท้ไอโดดออกเลยพี่ ไม่เน้นตัวเน้นคอนเทนต์อย่างเดียวเลยยูทูบเบอร์ดิ
ยังวะ
ดำเนาะดำเนาะ
ย้ายมาก้อนนี้เลยบ่ บึ้ม
เอ้า เอ้า
กัดหางใหญ่ไปหางผม
เจอวิธีโจรโอ้ย เจอวิธีโจร เว้ย
ทำปลาตื่นหรือเปล่าเรา ทำปลาตื่นแล้ว
เจอวิธีโจร ดูคนเตียวกล้ามกันนะครับตอนนี้ ดูแต่ละคนหวดนะครับโปโดงหวด เอากล้ามหน่อย โอ้โห ดีซีแทบไหมครับ
ว่าของหัววะ ลึดๆเลยว่ะ เส้นคันคือดีนะ แต่จริงๆมันก็ รับมันก็รู้สึกได้ดีอยู่ดอกขนาดตัวน้อยๆกัดคาบมันยัง
โอ้โหดูสิครับ
ไกลไปเต็ก
ความไกล
ไปเฮาซ้ำเลยว่ะ
กระเสียกัดกระเสียกัดตรงเหยียดตรงพอดีแล้ววะ
เอายังไปซ้ำ
กัดก็ยังมาจังหน่อยกันพอได้ซ้ำอยู่ดิเสียกัดตรงเหยียดตรงพอดี
โอ้
แต่ว่าเรียกมันออกมาเหรอ
บ่ได้ใกล้เพื่อนเลย ได้ปลากัดมาจักสิได้ปลาบ่ได้